โอ้ยบักต่วนดังขนาดเลยตั้งแต่เพลงหัวใจไซอิ๋วปล่อยไปเด้อพี่น้องเอ้ยติดมาแรงใน YouTube Thailand นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับโอ้ยหัวเซลสาว FC หลายขนาดนะครับเด้อผู้ใดที่จ้างมันไปร้องเพลงกันติดต่อมาด่วนเด้อจะนำมาสิอัปเดตราคาได้มันบักกะนีหันได้สาวมันอยากได้ห้าสิบได้นี่ได้ได้ได้รู้ปากไปจับมือเขาแล้วแต่ว่าถ้ากูจะบอกเจ๊ไว้แล้วโพโพส
หลังจบคอนเสิร์ตที่ร้านลาบหนองจันจังหวัดนครพนม ทีมงานกันคาเรคคอร์ดก็ได้รีบออกเดินทางกันทันทีครับ เพื่อที่จะนำอาหาร น้ำดื่ม และเงินค่าตั๋วรวมถึงทิปจากด้านหน้าเวที ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานใต้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุประทะกันชายแดนไทยและกัมพูชา ระหว่างทางพวกเราก็ได้แวะพักกินข้าวและถือโอกาสเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องนายพีรพลเจ้าของผลงานเพลงได้ซัมนี่และก็เพลงจบหลักสูตรตอนนี้ยอดวิวก็น่าจะประมาณราวๆยี่สิบล้านวิวได้แล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่เรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น
หลังจากที่เราเซอร์ไพรส์งานวันเกิดน้องนายเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เวลาตีสองกว่าแล้วนะครับผมเราจะไปที่ศูนย์อพยพนะครับผ่านที่อันนี้บ้านยังครับนี่บ้านอุ่มเมานะครับธาตุพนมนะครับตีสองยังไม่นอนนะครับเพื่อจะรอสมทบทุนบริจาคน้ำนะครับผม
ซึ่งพี่แกก็ได้ติดต่อมายังเพจประธานฮ่างก่อนหน้านี้นะครับต้องขอขอบคุณจากใจครับเป็นอีกหนึ่งแรงบุญร่วมกันในทริปนี้เช้ามืดก่อนถึงที่หมายไม่ไกลพวกเราตัดสินใจแวะนอนพักกันสั้นๆเพื่อเอาแรงพวกเราก็นอนกันแบบนี้เลยนะครับแบบที่น้องนอนรวมกันจากนั้นเมื่อตื่นพวกเราก็ได้พากันกินข้าวแล้วก็ลุยต่อโดยมีทีมกู้ภัยศรีสัตตนครพนมมาร่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งพี่ประธานฮ่างก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมที่นั่นนะครับก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมกันพอดีจากนั้นก็ได้นำเงินที่ได้รับบริจาคมาไม่ว่าจะเป็นจากเสียเล่เต็นท์มังกรจึงนำเงินเหล่านั้นไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้อาหารต่างๆเครื่องดื่มต่างๆที่จำเป็นเมื่อพวกเราเดินทางมายังศูนย์อพยพจริงๆแล้วภาพที่เห็นตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้เฒ่าผู้แก่ต้องกินต้องนอนในที่ที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองเต็มไปด้วยความหวังความอดทนซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่เกินคำบรรยายจริงๆครับพวกเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบขอให้ทุกคนปลอดภัยและขอเป็นอีกหนึ่งแรงเล็กๆที่ร่วมแบ่งเบาความทุกข์นี้ไปด้วยกันครับ
สองหมื่นบาทครับพี่น้องครับสองหมื่นนะครับนี่ครับมามอบให้ครับมอบบ่ทันรวมสิ่งของที่เพิ่นมานอบมามื้อนี้